อย่าตื่นเดลต้าครอน กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยัน ไร้รายงานที่แน่ชัด นี่เห็นไหมครับ มี3อารมณ์ นะ อ่ะ เดี๋ยวสรุปที่มาที่ไปก่อน คือ มันมาจากต่างประเทศ ประเด็นเนี้ย นักวิจัยที่ประเทศไซปรัส เขาบอกว่าเขาพบเชื้อ โควิดกลายพันธุ์ เป็นไฮบริดเกิดการผสมพันธุ์กันระหว่าง เดลต้ากับโอมิครอน และเขาเรียกมันว่าเดลต้าครอน นะ ในข่าวที่มาจากต่างประเทศเขาบอกว่าพบตั้ง25 ราย นะครับ อ้าวทีนี้ ในบ้านเราเนี่ย ฟังความเห็น หนึ่ง จากอธิบดี กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ คุณหมอสุภกิจศิริลักษณ์ ท่านบอกว่าตอนนี้ในประเทศไทยเรายังไม่มีข้อมูล ขอตรวจสอบก่อนก็แล้วกัน แต่ไม่อยากให้เกิดการแตกตื่น อย่าไปตระหนกเกินเหตุ อันนี้อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ส่วน ความเห็นจาก นักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์นักวิจัย ก็คือ ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.วสันต์จันทราทิตย์ ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ดร.วสันต์บอกว่า เท่าที่ได้ติดตามในฐานข้อมูลกลางโควิดโลก ท่านเช็คจากฐานข้อมูลกลางโควิดโลกนะครับ ยังไม่พบรายงานชิ้นนี้เลย เพียงแต่เห็นข้อมูลที่มีการส่งกันในโซเชียลต่างๆเท่านั้น การ submit ข้อมูลเข้าไปในฐานข้อมูลกลางโควิดโลกเนี่ย มันจะต้องเป็นข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพและได้รับการยืนยัน มีหน้างานที่คอยควบคุมคุณภาพ รหัสพันธุกรรมก่อนที่จะส่งเข้าไปในฐานข้อมูลกลางโควิดโลก ดร.วสันต์บอกว่า เชื่อว่าเร็วๆนี้ คงจะ ทราบแน่ชัดแล้วว่า มันมีการเกิดขึ้นของไอ้ไฮบริดลูกผสมที่ว่านี้จริงไหม นะ ถ้ามีจริง ก็จะถือเป็นตัวแรกของโลก ที่เกิดการผสมพันธุ์ ระหว่าง เชื้อโคโรนาไวรัสด้วยกัน และที่ผ่านมาเนี่ย ฐานข้อมูลกลางโควิดโลกเนี่ย เท่าที่มีการ submit เข้าไปกว่า 6 ล้านตัวอย่าง ยังไม่เคยมีการระบุสายพันธุ์ไฮบริดลูกผสมเลย นี่นะครับ ดร.วสันต์บอกว่าอย่าพึ่งแตกตื่น อย่าพึ่งตกใจเกินเหตุ เพราะมันไม่มีฐานข้อมูลเลย อย่าว่าแต่ในประเทศไทยเลยครับ ศูนย์กลางข้อมูลโควิดโลก ก็คือฐานข้อมูลกลางโควิดโลกเนี่ย ยังไม่มีการ submit ข้อมูลเข้าไปเลย